สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พิราบคาบข่าววันนี้นะครับ เราจะขอเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวงาน Amazing MuayThai Festival 2023 ครับ ระหว่างวันที่ 4-6 กุมภาพันธ์นี้ ณ อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ 6 กุมภาพันธ์นั้น ถือเป็นวันมวยไทยแห่งชาตินะครับ ในวันนั้นเราจะมีกิจกรรมพิธีไหว้ครูมวยไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกกว่า 5,000 คนนะครับ เพื่อบันทึกสถิติโลก Guinness World Record ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันครับ
ท่านผู้ชมคะ กองทัพบกเตรียมพร้อมจัดงาน Amazing MuayThai Festival 2023 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 กุมภาพันธ์นี้ ที่อุทยานราชภัฏหัวหินประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภามวยโลกมวยไทย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และพี่น้องประชาชนชาวหัวหิน นำเสนอพลังซอฟต์พาวเวอร์ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยใช้กีฬามวยไทยเป็นสื่อกลางให้ทั่วโลกได้รู้จัก โดยเฉพาะในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปี รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันมวยไทย ทางกองทัพบกมีนโยบายส่งเสริมให้มวยไทยเป็นกีฬาและมรดกประจำชาติไทย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
โดยระหว่างการจัดงานแต่ละพื้นที่จะมีกิจกรรมมากมาย โดยแบ่งเป็น 2 พื้นที่ พื้นที่ 1 อุทยานราชภัฏเป็นการจัดกิจกรรมสำคัญ หนึ่งในไฮไลท์ของงานคือ การรำไหว้ครูมวยไทย และการแสดงแม่ไม้มวยไทย ด้วยจำนวนคนที่มากที่สุดในโลก เพื่อบันทึกสถิติโลกหรือ Guinness World Record ในช่วงค่ำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ โดยจะถ่ายทอดสดผ่านทางททบ 5 และ Go Sport 38นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการประวัติศาสตร์มวยไทย กิจกรรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมวยไทย การจำหน่ายสินค้า และอาหารพื้นเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ
ในส่วนของพื้นที่ที่ 2 สวนสนประดิพัทธ์พร้อมใจกันจัดกีฬามวยไทย โดยเฉพาะการฝึกอบรมบุคลากรด้านมวยไทย การฝึกมวยไทยบนชายหาดร่วมกับนักมวยไทยที่เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก และในพื้นที่ที่ 3 ภายในพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอหัวหิน เชิญชวนให้จัดสถานที่ท่องเที่ยวและร้านรวงต่างๆ เนรมิตให้เป็นบรรยากาศเทศกาลมวยไทย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสมวยไทยอย่างใกล้ชิดค่ะ
กองทัพบกพร้อมสนับสนุนการจัดกิจกรรม Amazing MuayThai Festival และพร้อมจะผลักดันมวยไทย เป็นหนึ่งใน 6 ของซอฟต์พาวเวอร์ที่สะท้อนอัตลักษณ์ไทยได้ชัดเจน และเป็นที่รู้จักของทั้งคนไทยและต่างชาติ และเพื่อเป็นการเผยแพร่มวยไทย และสืบสานมรดกของชาติไทย ให้คงอยู่คู่คนไทยตลอดไป ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของชาติไทย ในการรำไหว้ครูมวยไทย และการแสดงแม่ไม้มวยไทยบันทึกสถิติโลก กับพวกเราในครั้งนี้ และพบกันนะครับ 4-6 กุมภาพันธ์นี้ ที่อุทยานราชภัฏอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีครับ มาร่วมกันให้กำลังใจนะครับกับพิธีไหว้ครูมวยไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลก และขอเชิญทุกท่านนะครับ มาท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะทางปัญญาของบรรพบุรุษไทยครับ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้พิราบคาบข่าวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ